ดอกไม้ออกดอกแล้ว ต้นนี้ก็นานแล้วนะเนี่ย อยู่มา 10 ปีละ ต้นดอกชบา ดอกตำลึงขึ้น ดอกชบานะ สีแดงสดใส ดอกชบา อายุก็ 10 ปีละ 10 ปีกว่าละ 10 ปี ดอกนี้ดอกใหญ่ 10 ปีแล้วเนี่ย ดอกสวยมากเลย ต้นสูงใหญ่ แล้วก็มีต้นดอกแก้ว ดอกแก้วออกดอก สวยเนาะ สวยไหมคะ ดอกแก้วเป็นดอกที่ขาว เหมือนดอกมะลิ แต่เขาชื่อดอกแก้วหอมมาก เนี่ย มีตำลึง ตำลึงขึ้นมาด้วย <laughs> ตำลึงขึ้น เอาเป็นแถวเลย ให้ดู ดอกแก้วหอมมาก เรายืนอยู่ใกล้ๆ หอม กลิ่นหอมอ่อนๆ หอมชื่นใจ ดอกแก้ว ดอกแก้ว ออกงามแล้วก็มีดอกบานบุรี ดอกบานบุรีก็ออกดอกแล้ว สีเหลืองสดใส บานบุรี อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกกัน